สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราอยู่ที่ บ้านป่าลวกตำบลนางแลนะฮะจังหวัด อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะเพื่อมาดู ที่ดินพร้อมบ่อปลานะฮะ ก่อนลักษณะเป็นที่เนินนะฮะ ห้าไร่หนึ่งงานหกเจ็ดตารางวานะฮะลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าในพื้นที่ ป่อมีมีมุดเขาไปเริ่มมุดหน้าเลยบ่
ได้ครับ
เดี๋ยวไปดูหลักหมุดนะฮะ ติดถนนหน้ากว้างนะฮะแปลงนี้ลูกค้าแล้วก็ได้วิวเขา เป็นแปลงเกือบสุดท้ายแล้วฮะที่แถวนี้ไม่ค่อยมีเอกสารสิทธิ์นะ แปลงนี้นี่มีเอกสารสิทธิ์ เหมือนจะเป็นแปลงสุดท้ายเลยนะฮะ ก็ด้านในพื้นที่นี่ก็จะมีบ่อปลานะฮะ ป่อตะกอนป่อคุดบ่อนี่ เอาดินไว้ติเกาเนี่ยแต่ไม่ได้ออกไปไหนเนาะ
ไม่ละเอาติดเอา
เอาดินไว้ขึ้นคันนะฮะรอบๆนะฮะไม่ได้เอาดินออกไปไหนนะ ที่นานี่ก็ลักษณะสูงกว่าถนนนะลูกค้าถนนด้านหน้าที่นานี่เป็นเป็นถนนสาธารณะต่ำนะ แปลงนี้แทบไม่ได้ถมเลยนะฮะลูกค้าเป็นที่ดอน ปอเปิดขายไร่ต่อใดครับนี่
ล้านสองเนี่ยต่อรองได้อยู่
ไร่ละล้านสองเนาะ ไร่ละหนึ่งล้านสองแสนบาทนะฮะก็สามารถมาต่อรองกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะฮะ ก็ห่างจากมหาลัยแม่ฟ้าหลวง หกจุดสอง กิโลนะฮะ ศูนย์การแพทย์แม่ฟ้าหลวง สามจุดสี่ กิโลเมตรแล้วก็มราชภัฏเชียงราย สิบ กิโลนะฮะ สนามบิน สิบสี่จุดเก้า กิโลนะฮะ ไป เทศบาลนางแล สองจุดสอง กิโลเมตรนะฮะและถนนพหลโยธินก็ สองจุดสอง กิโลนะฮะ ถนนสาธารณะนี่กว้างประมาณหกเมตรได้อยู่นะปอเนาะ
ไม่ละ
กว้างประมาณหกเมตรได้เลยนะฮะเพราะว่ารถสวนกันได้ดีเลยนะฮะ
คอนกรีต
คอนกรีตนี่เทศบาลน่าจะอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า เมตรแล้วก็รวมไหลทางด้วยนะลูกค้า อ่าหน้าสวนติดถนนกว้างอย่างนี้เลยนะฮะเป็นเส้นตรง ปุ้นกล้าได้ปอได้รักแดงๆมันแต่ ตอนตอนนี้ตอนนี้ถึงไหน
รักนี่
อ๋อตอนนี้มีลักเนาะ อ่าพ่อพ่อได้เอา หมุดโฉนดนะฮะชิดหลักตรงนี้นะมีเสาสูงทุกทุกมุมเลยนะฮะส่วนด้านขวามือนี่เป็นที่งอกนี่คือไม่ได้ขายนะฮะจะมีที่งอกอยู่หนึ่งไร่กว่าบาทไอ้หนึ่งไร่กว่า แต่พ่อเขาไม่ได้ขายขายเฉพาะที่มีเอกสารสิทธิ์นะฮะ หน้ากว้างติดถนนอย่างนี้เลยนะลูกค้าเป็นเส้นตรงนะฮะ ก็ติดถนนอยู่ที่ หกสิบสามเมตรนะลูกค้า เสาไฟฟ้านี่ของการไฟฟ้าเลยนะปอเนาะ
แม่ละมัน
น้ำประปานี่ใจอย่างครับนี่
ใส่น้ำบาดาลเลย
ใจน้ำบาดาลเนาะ รถเขาออกเยอะเหมือนกันเนาะตอนนี้เนาะ
มันมีติดทำนาวา
ไปไปต้นไหนนี่เป็นทางตันก็ป่ะ
บาตันบาตัน
ไปเชื่อมระหว่างหมู่บ้านได้แต่
ระวังแต่หมู่บ้านใน เด็ก
เส้นทางนี้เชื่อมหลายหมู่บ้านนะลูกค้า อ่าไปนางแลในนะฮะไปไปไหนได้มองปอนนี่
มันโพดนางแลในโพดอันบ้านลีไข่อ่ะ
บ้านลิไข่นะฮะ
เออน้ำตกมันอ่ะโพดน้ำตก
ไปน้ำตกน้ำตกอย่างนี้ป่ะ
น้ำตกนางแลใน
น้ำตกนางแลในนะฮะ เสาแดงๆนี่เลยกะ
แม่นละ
อืม อันนี้อันกับเป็นร่องเหมืองในที่ของเขากัน
แม่นละเนี่ยลงในที่เขา
อันนี้เป็นร่องเหมืองในที่นะเพราะว่าขุดระบายน้ำเพราะว่า บ่อปลานะฮะเวลาสูบน้ำออกนะฮะต้องออกทางนี้นะฮะ หลักโฉนดจะอยู่มุมนี้เลยนะลูกค้า
เรากำหนดแล้วนะ
ไม่เห็นนะฮะลูกค้าเพราะสงสัยจะมุดหมดแล้วนะ
ตกเขตแล้ว
แต่ว่าได้ฝังหลักเนี่ยฮะชิดชิดโฉนดทุกต้นเลยนะฮะ ภายในพื้นที่ก็จะมีบ่อปลากี่บ่อนี่ป่อ
สามบอ
บ่อปลาสามบ่อนะลูกค้า เมื่อก่อนพ่อเขาเลี้ยงปลาเอ่อ ซี พี นะฮะ มีบ้านสวนหนึ่งหลังนะฮะลูกค้า ก็อยู่ตรงข้ามศูนย์การแพทย์เลยนะฮะแปลงนี้ ถือว่าราคาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะฮะ ราคากำลังดีเลยฮะ
ไฟฟ้าถึงนะ
มีน้ำมีไฟฟ้านะฮะ ก็อยู่จุดนี้ก็เห็นตึกของโรงพยาบาลแม่ฟ้าหลวงนะฮะลูกค้า ก็ซึ่งห่างจากจุดนี้ไม่ไกลนะฮะ เนี่ยเรายังมองเห็นตึกนะฮะ ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามนะฮะ อยู่ฝั่งตรงข้ามของศูนย์การแพทย์แม่ฟ้าหลวงนะฮะแล้วก็หน้าแปลงที่ดินก็จะหันหน้าไปทางทิศที่ไหนข้าง ทิศใต้เนาะ หน้าแปลงที่ดินนี้เห็นไปทางทิศใต้นะฮะอ่า นี่คือทิศใต้ วันนี้ก็จะครึ้มๆหน่อยนะฮะเรามาถ่ายวันฝนตกพอดีนะฮะ นี่ฮะตึกศูนย์การแพทย์นะฮะ ห่างจากจุดนี้ประมาณ สามจุดหก กิโลนะฮะ ถ้าบ่ต้องการบ่อป่านี่ก็ดันดินลงหลุมเห็นเนาะ
แม่นละ
เพราะว่าดินอยู่ที่เก่านี่
แม่น
เดี๋ยวเราไปดูในพื้นที่นะลูกค้า อ่าระดับถนนนะฮะ อยู่ต่ำกว่าที่นาจริงๆนะลูกค้าไม่ได้ ไม่ได้พูดเล่นนะฮะ ที่นาเป็นที่นาเหมือนที่นาดอนนะ ลักษณะสูงขึ้นไปนะฮะ ก็ภายในก็มีต้นกล้วยนะฮะ เป็นบ้านสวนนะฮะ บ้านสวนซึ่งพ่อเขาได้ทำไว้อย่างดีแล้วนะฮะ รั้วรอบขอบชิดเลยนะทีเดียวนะ มีทางส่วนบุคคลนะฮะเข้าในพื้นที่นะฮะ มีต้นไม้ ไม้ต้นไม้นี่ต้นอย่างนะปอ
อ๋อต้นฟักอย่างพระเหือกอ่ะ
อ๋อพักพักเหือก
อืม
ภาษากลางเป็นห้องพักอย่าง
<laughs> ผักกากมากินก็
เหือกนะฮะคนเหนือเรียกผักเหือก ด้านหลังนี่ติดอย่างปอเป็นลำเหมืองกะ หรือว่า
ติดล้ำเหมือง
อ๋อด้านหลังมีลำเหมืองเนาะ ลำเหมืองมาจากอ่างเก็บน้ำนะฮะสามารถผันน้ำเข้าบ่อปลาได้นะฮะ โอ้นั่นบ้านสวนไผ่มาเมาะแต่ว่า
โหนั่นเป็นของคำนาวะ ที่ปฏิบัติธรรม
อ๋อ อ๋อที่ปฏิบัติธรรม โซนนี้ลักษณะเป็นที่ดอนนะ เป็นสิ่งปลูกสร้างนี่เขาก็ได้ฮื้อเป็นมดกันป่ะ
ได้ทั้งหมดเหรอ
ราคานี้ได้รวมสิ่งปลูกสร้างเลยนะฮะได้ทั้งที่ดินเลยนะฮะ บ้านนี่มีห้องเดียวแต่ป่ะแต่
มีห้องเดียวมีห้องเก็บของเหรอ
ป่อแปลงได้กี่ปีแล้วนี่
เอ้หลายปีแล้วละเนอะ
ถึง
หกเจ็ดปีแล้วก็ฮะ
หกเจ็ดปี ก็บ้านสวนนี้พ่อก็ได้สร้างไว้ประมาณหกเจ็ดปีนะฮะแล้วก็มีห้องน้ำด้านนอก เอาไว้เก็บของนะฮะไว้นอนเฝ้าบ่อปลานะฮะ มีหนึ่งห้องนอนนะฮะ ห้องน้ำแยกด้านล่างนะลูกค้า อันนี้เป็นน้ำนะ น้ำขุดบาดาลเองนะฮะ ใช้ปั๊มนะลูกค้า ได้เหลี่ยมได้มุมสวยเลยนะฮะลูกค้าแปลงนี้ สามารถทำฟิชชิ่งได้เลยนะฮะบ่อตกปลานะฮะ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นวิวเขา อันนี้วิวด้านหน้านะฮะ วิวด้านหน้าแปลง ส่วนด้านที่ติดถนนด้านด้านขวามือนะฮะขวามือของแปลงเป็นที่งอกนะฮะพ่อเขาไม่ได้ขายนะฮะ ที่งอกจะมีประมาณหนึ่งไร่กว่านะฮะ เป็นโซนนี้เลยนะฮะ รังวัดสอบเขตไม่นานนี่เองนะฮะลูกค้าไม่มีปัญหาเรื่องหมุดแดนนะฮะ ด้านหลังก็ติดสวนชาวบ้านนะฮะ รั้วนะฮะล้อมรั้วลวดหนามสามเส้นนะลูกค้า หมุดแนวเขตอยู่ตรงนี้นะฮะ เนี่ยจะฝังหลัก หลักนะฮะหลักมั่นคงถาวรเลยนะฮะฝังอยู่ สี่มุมนะสี่มุมสี่มุมแปลงนะมี มีหมุดโฉนดชัดเจนเลยนะลูกค้า ก็อยู่ใกล้ เทศบาลนางแลแค่สองกิโลเมตรนะฮะลูกค้า อยู่เยื้องศูนย์การแพทย์แม่ฟ้าหลวงนะฮะ ตอนนี้ดินสูงขนาดนะป่อเนาะ
ไม่ละมาเอาพุดพุดแล้วก็
พุดแล้วดินมากอกไหมนี่ตา
ไม่ละ
บ่อนี่ลึกกระป่อ
เลิกอยู่ประมาณเมตรกว่า
เมตรกว่าเมตรกว่านี่มันลึกนะ บ่อลึกประมาณหนึ่งเมตรครึ่งนะลูกค้า เลี้ยงปลาอย่างป่อนี่ออก
ตอนนี้ตอนนี้
โอ้ปลาเยอะนะลูกค้าออกบุบบับบุบบับเลยเป็นเป็นปลานิลนะพ่อเขาบอกนะ
นี่นี่นี่อีกลักหนึ่ง
อ๋อตรงนี้ก็อีกหลักหลักโฉนดหนึ่ง
เจอลัก
เป็นลักลักโฉนดมุมโค้งป่ะ เพราะนี่นะลักษณะตะหลังมันจะเป็นโค้งหน่อย อ่าตะหลังจะกว้างกว่าตะหน้าเนาะ
ไม่ละ
ด้านหลังลักษณะด้านหลังจะกว้างนะฮะเดี๋ยวผมจะวัดในคลิปให้ ทุกท่านได้ชมนะฮะ
มันจะมีตรงนั้นลักนะ
ครับ มันจะเป็นลักมุมโค้ง เขามีร่องร่วมมีปัญหาครับ อันนี้เป็นร่องเหมืองก็ป่ะ
ไม่ละ
ร่องเหมืองของเขาหมดแต่
เออ อันนี้เมื่อก่อนนี่เขาขุดเขาสอบเขตปุ๊บแต่เหมืองเหมืองมันต้องอยู่ลายพุ่น
อ๋อ
เขาถมเหมืองไงไงเรามาขุดเหมืองในเขาอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
เอา
เหมืองนี่อยู่ในพื้นที่เรานะเพราะเราสอบเขตทีหลังนะ พ่อเขาบอกว่าเมื่อก่อนเหมืองอยู่อยู่ข้างหลังเขตที่ดินเรานะฮะ
จะมีอยู่ตรง มีลักอยู่
มันเป็นมุมโค้งเนาะ
ไม่ละลักลักนี่
แต่เขาฝังเสาไว้หมดแล้วแบบมีหายเนาะ
มันมีหาย หนามเนอะ
พ่อเขาเลี้ยงปลานะ ป่านี่เลี้ยงกี่เดือนจับเตี่ยป่ะ
เกือบหกเดือน
หกเดือนจับทีเนาะ เลี้ยงปลานิลนะลูกค้า ด้านหลังนี่เป็นวิวเขานะ นี่เป็นห้องดอยอย่างปะนี่
อันนี้ห้องดอยโอบ
ดอยโอบนะลูกค้า
มันจะมีพระธาตุดอยโอบติด
อยู่ใกล้กับพระธาตุดอยโอบนะ แล้วก็เส้นทางพวกนี้นี่ไปได้ เชื่อมต่อหมู่บ้านนะฮะไม่ ไม่ใช่ทางสิ้นสุดนะฮะแค่ตรงนี้นะฮะ
บ่ได้เป็นทางตัน
ไม่ได้ไม่ใช่ทางตันนะฮะเชื่อมได้หลาย น้ำดีเนาะ
ไม่ละ
รู้สึกว่าน้ำดูใสสะอาดขนาดอ่ะ อันนี้ปอเอาน้ำไหนมาเรียกป่าครับนี่
น้ำอ่าง
น้ำอ่างเก็บน้ำเขาปล่อยมาฮื้อกะ
อ่า อันนั้นมันลักนั่นเนาะ
อ๋อ หลักแดงๆนะ
ลักโฉนด
อยู่เลยต่อไฟนะฮะ ก็ไปชมทางออกนะฮะลูกค้าจากแปลงที่ดินนะฮะ เราขับรถมาประมาณสองกิโลนะฮะ ถึงถนนพหลโยธินพอดีนะฮะก็ เป็นเส้นตรงนะลูกค้าเป็นเส้นตรงไม่ได้เลี้ยวไปไหนนะฮะ เข้าจาก ซอยข้างเทศบาลนางแลนะฮะ เข้ามานะฮะ แถวนี้ก็ บ้านจัดสรรเยอะเนาะ
อืมเป็นหอพัก
อันนี้นะ
อืม
เรื่องหอพักนะฮะ หอพักบ้านเช่า
เทศบาล
เทศบาลอยู่ตรงนี้นะฮะลูกค้า หลังสีฟ้าด้านหน้าของเรานี่นะฮะ นี่ฮะ อันนั้นก็หอพักหมดกะ
อืมยังเป็นหมู่บ้านป่าซางทะลุหากันได้
ติดติดกับหมู่บ้านบ้านอย่างก็
บ้านป่าซาง
บ้านป่าซางนะลูกค้าทะลุหากันได้นะฮะ ฝนตกนี่เนาะขึ้น
โอ้มันอย่างเดียวก็สองสามวันแล้วเนี่ยกำลังงงเลย
อันนี้ก็แห้จะตกมามาเนี่ย
ตึกวันนี้นะพายุ
อืม
ที่เอวกับตกขนาดนาทีฟ้า
หรือว่าจะเข้าอ่าหน้าวัดป่าลวกได้เนาะเส้นนี้เนาะเข้าได้หลายเส้นทางนะฮะลูกค้า นะฮะก็ เชื่อมต่อถนนพหลโยธินแม่จันแม่สายนะฮะ เดี๋ยวเราจะกลับรถตรง แยกบายพาสนะฮะ ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด หรือว่าทักไลน์วสันต์ ดอท ไทยแลนด์ นะฮะคลิปนี้ขอลาไปก่อนโปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ